นี่เห็ดขมพี่น้อง ต้มมาเรียบร้อย ต้มหลายน้ำอยู่เด้อพี่น้อง ต้มมาหลายน้ำเติบ แต่ว่าก็คือจั่งเห็ดเผิ้ง คือจั่งเห็ดเผิ้งอันน้อยบ้านบ่าวท้าวนี่ เอ้า มาเบิ่งเครื่องปรุงเครื่องก้อยพี่น้อง ก็หอม หอมชี หอมบั่ว ต้นหอมนี่ล่ะ เอา แล้วก็หอมสะระแหน่นำ ผู้ใดอยากใส่ใบบักกูดก็ใส่ไปนำได้ เครื่องปรุงก็มีคือกันนะพี่น้อง กับก้อยทั่วไป มีปลาแดก ชูรส พริก ข้าวคั่ว เอา ทักทายพี่ทักทายน้องก่อนซั่น ก่อนก้อย
สวัสดีค่ะ
มา มาพี่น้องมา มาเบิ่งนำกันพี่น้อง วิธีการก้อย คือกันกับก้อยปลาก้อยนี่ล่ะ ใส่เครื่องปรุงคือกัน โอ้ เสียงกบฮ้อง คือฮ้องดีแท้ละกบกะได โอ้ ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง มันสิออกหอมๆ ดอก พริกป่นพร้อมบาดนี้ มื้อนี้มีก้อยเห็ดขม แล้วก็แกงเห็ดเผิ้งนำเด้ แกงเห็ดเผิ้ง แกงเห็ดเผิ้งอันเป็นจี เป็นจีดอกน้อยๆ ดอก ได้เห็ดเผิ้งมา ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้อง เพื่อความนัว เพื่อความแซ่บ เพื่อความนัว
ว่าแต่ก้อยขมนี่คือเฮา
บ่ได้ใส่บักนาวเด้ ขมกับเปรี้ยวนี่บ่ถืกกันเด้พี่น้อง บ่ได้ใส่บักนาวพี่น้อง เอา โคเล่ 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 พู้นน่ะ ปัดโธ่ กลิ่นหอมมาแล้ว <coughs> โอ้ กลิ่นหอมมา <laughs> กลิ่นหอมมาคือเป็นแนวนี้บัดนี้
ข้าวคั่วปิวอะ
พู้นเห็นบ่ แจ้งวะครึ้มวะ วูบวาบแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แจ้งวะครึ้มวะ หนึ่งหันแจ้ง หนึ่งหันครึ้ม โอ้ย พู้นน่ะ ซิมเบิ่งดูล่ะ ก้อยแล้วเด้อพี่น้อง บ่ได้ก้อยยากเด้ คนส่ำหนึ่งนะ บ่าวท้าวซิมเอง เฮ้ย ขมอำลำเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เอ้า ไปพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยไปกินนำบ่าวท้าวพี่น้อง เดี๋ยวมีแกงเห็ดเผิ้งนำ ไปตักแกงเห็ดเผิ้ง ไป แซ่บๆ นำกันพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก้อยเห็ดขม ก้อยเห็ดขม โอ้ ขมอยู่พี่น้อง กับแกงเห็ดเผิ้ง แกงเห็ดเผิ้งนี่เป็นจีมันนะครับ มา ยังอุ่นๆ ยังฮ้อนๆ ผักกับผักแกล้ม มีผักหนาม ผักกะหญ้านี่พี่น้อง ผักกาด ผักกะหญ้าบ่ เป็นผักหนาม บักเขือเนี่ยนะครับ ยอดผักไทร ยอดมะระขี้นก ยังเอามาอยู่พี่น้อง ขมบ่พอ <laughs> เอามา มา กินกับข้าวเที่ยง มาพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวท้าว แกงเห็ดทนตัวมื้อนี้ ลงแกงเห็ดก่อน ฮ้อน ฮ้อน <laughs> ลองตัวนี้บัดนี้ ถามว่าขมแฮงบ่ ก็บ่แฮงพี่น้อง แต่ก็ขม สำหรับคนมักขมเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งตัวนี้เด้อ ย่านปังมือ มันสิออก เผื่อพี่น้องถามเนาะ มันสิออกขิวๆ จักหน่อย เปรี้ยวๆ นำ ใส่กับก้อย ใส่กับก้อยเห็ดขมนี่ อื้อหือ อำลำเลยพี่น้องบัดนี้ <laughs> อำลำใส่กันเลย <coughs> คักอยู่ <laughs> สิอุ่นๆ สิฮ้อนๆ <laughs> ใส่กับขมๆ บัดนี้ โอ้ เม็ดในมะขาม ทางภาคอื่นเพิ่นเอิ้น บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นจั่งใด เห็ดอิหยังก็อีกอันหนึ่ง เห็ดตับเต่าบ่เพิ่นเอิ้น โอ้ย คือปักเร็วแท้ อำลำเข้ากันดีครับ เทิงครึ้มเทิงแจ้งพี่น้อง ตอนนี้ครึ้ม เดี๋ยวก็แจ้ง มันเฮ็ดให้วูบวาบวูบวาบจักหน่อยเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ลองกล้องใหม่พี่น้อง <laughs> ฮ้อน <laughs> หม่องนี้ยังกวางอีหลีฮ้อนอยู่ อำลำเท่าใดแฮง อันเนี้ยมันคัก ซุบใส่ขมๆ เนาะพี่น้องเนาะ จั่งคัก ดอกก็กำลังพอดีเด้ เบิ่ง แกงใส่ผักติ้วพี่น้อง ผักติ้วส้มบ่พอ เอาบักขามเปียกใส่พร้อมบัดนี้ ดอกใหญ่ ยำถึกน้ำ น้อยเด้พี่น้อง อันผักนี่ เพิ่นบ่ค่อยปลูกกันไว้แล้ว เพราะมันกินยาก แต่ว่ากินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บเด้ ผักไอ้กาดหญ้าเพิ่นนี่ โอ้โห ยำปุดๆ คือเห็ดบ่สุกพี่น้อง สิว่าเนาะ มันสุกเด้พี่น้อง ต้มจนว่า แฮงมืดพี่น้องบัดนี้ <laughs> ตอนบักขามพี่น้อง ช่วงนี้มันอาหารป่าพี่น้อง อย่างเห็ดนี่หลาย ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ เวลากินนะพี่น้อง จักมันเป็นแนวใดเนาะ จักมาแต่ป่าใด คันไปซื้อเพิ่นว่า ก้อยเห็ดขมก็แซ่บ แกงเห็ดเผิ้งก็แซ่บ ผักกาดหญ้าตัวนี้ ต้นซ้อนแต่พี่น้องยอดมัน แดดออกแจ้งแล้วบัดนี้ <laughs> แดดบ่ออกครึ้มบัดนี้ เอาตอนมะขามออกพี่น้อง สวยเลยบัดนี้ ซดไทยให้เบิดก่อนพี่น้อง <laughs> มันยำปุดๆ ดีพี่น้อง เล็มอีกจักหน่อยพี่น้อง แซ่บ แซ่บจวดจ้าดครับพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ย คักหลาย เอา ขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว เอา คลิปนี้อาจสิวูบวาบแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เนื่องจากว่าบ่าวท้าวลองเปลี่ยนกล้องเบิ่งนะครับ ลองเปลี่ยนกล้องเบิ่ง มันตั้งค่าบ่ทันเป็นเนาะ <laughs> มันยังวูบวาบวูบวาบอยู่ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆ นะครับ เอา คลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ